ประโยคที่ร้อนแรงที่สุดและดราม่าที่สุดตอนนี้หนีไม่พ้นประโยคที่ว่า ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากได้ผู้หญิงที่มีลูกติดกันหรอก อือหือ ทุกคนว่าจริงไหม ประโยคนี้นะเอาจริงผมได้ยินตั้งแต่ผมเด็กน้อยจนตอนนี้นะงอกแม่งเต็มหัวแล้วก็ยังเถียงกันไม่จบ ฝั่งผู้หญิงที่มีลูกติดเนี่ยก็จะบอกว่า มึงคิดว่ากูอยากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอ มึงคิดว่ากูไม่อยากที่จะเจอคู่ครองดีๆประสบความสำเร็จในด้านครอบครัวเหรอพ่อของลูกกูมันแย่ไงพ่อของลูกกูมันไม่ได้เรื่องไงกูเลยตัดสินใจต้องมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าส่วนใหญ่แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็จะเอาแต่ลูกของตัวเองหาผู้ชายคนใหม่มาเนี่ยก็จ้องแต่จะให้ support ตัวเองแล้วก็ลูกของตัวเองเอาลูกของตัวเองมาเป็นที่หนึ่งไม่ได้รักผู้ชายจริงๆหรอกรักเงินของผู้ชายซะมากกว่าโอ้โหเถียงกันแบบเป็นวรรคเป็นเวร มีประโยคนึงพิมพ์ไว้แล้วคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากเขาบอกว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ นั่นก็คือเขาจะรักสิ่งที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองเท่านั้นแล้วก็ไม่ค่อยมี passion ในการที่จะไปดูแลลูกของคนอื่นเออจริงนะ ที่ว่าประโยคนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกก็แล้วแต่ว่าใครชอบใครสะดวกที่จะไปรักคนที่มีลูกติดก็แล้วแต่เขา ใครที่ไม่ชอบดูแลคนที่มีลูกติดคุณก็ไปหาคนที่โสดไม่มีภาระผูกพันไม่ต้องไปด้อยค่าใครนะเชื่อเถอะประโยคแบบเนี้ยแม่งก็จะดราม่ากันอีกหลายสิบปี